น้ำบำรุงสังเคราะห์แสง ยังเหลือหาตุกกลัวๆสิเบิดแหละพี่น้องกำลังเฮ็ดใหม่สมปรุงใหม่เมื่อวานนี้โทรศัพท์เพก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนเฮ็ดสูตรบำรุงนะก็เลยใส่กล่องแก้วไว้อันนี้เฮาก็ได้หนึ่งมื้อนะพี่น้องเฮาก็มาตากแดดไว้แต่ละมื้อเฮาก็ต้องมาสั่นๆไว้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องวิธีเฮ็ดวิธีทำเห็นแต่ในกระตุกสูตรสูตรมันก็เคยเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งแหละเทื่อนึงแต่ละมื้อก็สิประมาณนี้เฮาก็มาสีดเนาะยามมื้อเช้าตอนกำลังแสงแดดสิขึ้นยามมื้อเช้านี่มันสิแบบว่าแสงแดดอ่อนๆสิเหมาะในการสังเคราะห์เนาะพี่น้องสังเคราะห์น้ำอันนี้เอิ้นว่าสังเคราะห์แสงนั่นแหละเฮามาสีดยามมื้อเช้าก็แต่เช้าๆก่อนแสงแดดออกยามมื้อแลงก็สามโมงแลงเนาะสามโมงหาสี่โมงเฮาก็สีดแดดอ่อนๆเฮาสีดไว้เพื่อให้เพิ่นสังเคราะห์สวยงามใบก็เขียวดอกก็ดกกกก็งามมาฝากเพื่อนๆเด้อจ้าอันนี้ก็เป็นสูตรดีอีกอันนึงเนาะมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันจ้าเฮาก็ใส่ตัวนี้แล้วก็สีตื่นมาสามมื้อสีดเทื่อหนึ่งสามมื้อสีดเทื่อหนึ่งเพื่อสิบำรุงส่วนว่าหากเหงาเพิ่นก็ใส่ฝุ่นที่เฮาหมักไว้เนาะพี่น้องเป็นฝุ่นหมักฝุ่นบ่มที่เฮาอันนี้ไว้ตัวนี้ก็บำรุงทั้งทั้งหากก็เป็นฝุ่นหมักบำรุงทั้งใบก็เป็นน้ำชีวภาพอันนี้ก็คือเป็นฝุ่นที่เฮาหมักไว้เนาะหนึ่งเดือนก็หนึ่งเดือนเดือนปลายหรือว่าเข้าสองเดือนแฮ่งดีเนาะเฮาสามารถมามาใส่ได้มาไปใส่พืชที่เฮาปลูกพวกนี้ก็กำลังได้ขึ้นมาได้หนึ่งเดือนกับสิบมื้อเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาปลูกใส่กระถางนี่บ่ได้นับมื้อเพาะกล้าถ้าเฮานับมื้อเพาะกล้ามันก็สิเข้าเป็นอยากเข้าสองเดือนแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็กำลังเริ่มออกดอกออกผลเหมือนเฮาก็สิมาเร่งน้ำหมักคือกันเนาะสิมาเร่งน้ำบำรุงสังเคราะห์แสงเพื่อให้กระตุ้นให้ดอกเพิ่นออกมาตอนนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องแล้วก็สิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในตอนต่อไปว่ามันสิดอกดกดอกหลายบ่อันนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้วก็เด็ดยอดมันเด็ดยอดเพื่อให้มันแตกให้มันแตกให้มันเป็นพุ่มตัวเฮาเฮาเด็ดยอดอันมันก็สิเป็นแบบนี้นะพี่น้องหลายงาหลายแหนงตัวที่ว่าบ่ได้เด็ดยอดนะตัวที่ลืมมันก็สัตว์เกเรขึ้นมานั่นนี่แหละเสียดายอยู่ก็อย่ามาเด็ดบ่ทันลืมลืมในตัวเองก็หลายเวียกหลายงานก็เลยอันนี้มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะภาพยามมื้อเช้าสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์ฝากให้พี่น้องชาวเกษตรกรพี่น้อง เอฟ ซี ที่ว่ามักปลูกผักมัก ทำมาหากินเฮ็ดแบบอันธรรมชาติง่ายๆเนาะ เราปลูกกินเองซื้อบ่ได้ซื้อได้ขายในตลาดก็ได้สามารถเฮ็ดกินปลูกกินได้เนาะพี่น้อง ส่ำกินนี่ก็ส่ำ ส่ำสี่ห้าถังนี่ก็เหลือเฟือแล้วเนาะพี่น้อง ถ้าว่าเราปลูกแบบธรรมชาติ เราเฮ็ดแบบคือวรรณลีให้พี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลย อ้าว ตัวนี้มันเป็นแนวใดใบมัน มันเป็นแนวนี้เราต้องเด็ดออกเด้อพี่น้องบ่ต้องเอาไว้ มันต้องมีปัญหาอันใดอันหนึ่ง เด็ดออกให้มันโป่งใหม่ อืม บ่ต้องปะไว้มันสิแพร่ลาม คลิปดีๆมีประโยชน์ คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารัก ป๊ากกนี่ความงามพี่น้องมันเป็นภูมิคักอีหลี ดอกก็ยังบ่ดกเพราะว่าเพิ่นกำลังเยือน บัดนี้เราก็สิมาใส่ให้มันขึ้นดกๆหนาๆ แทงมุมตัวนี้ก็เป็นมะเขือเทศเนาะพี่น้อง มะเขือเทศมะเล่น ข้อยมาปลูกใส่ดินลองเบิ่ง ก็ก็งามขึ้นมาอยู่ บ่ได้ปลูกใส่กระถาง ซุมปลูกใส่กระถางก็เป็นหมากดกแล้วเก็บไปรอบแล้ว ลกออกปลูกใหม่แล้ว แต่ตัวนี้น่ะมาปลูกใส่ดินลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าเพิ่นสิเป็นหมากอยู่บ่ หรือว่าเพิ่นสิเป็นแนวใดก็ถ้ามาเบิ่งมาชมนำกันในตอนต่อไปเด้อจ้า ขอบใจหลายๆเด้อ บ๊ายบายเด้อพี่น้อง <laughs> บ๊ายบายหากบ่ลงจักเทื่อนะพี่น้อง โอ้ย ข้อยก็ดิ โอ๊ยๆๆ อีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง คลิปดีๆมีประโยชน์ให้พี่ให้น้องยามมื้อเช้า ไผๆก็สนใจสนใจก็เบิ่ง อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือกำลังกก อั่น ใหญ่กกแก่แล้วใบมันก็ปิดถิ้มเนาะพี่น้อง ปิดถิ้มเราก็ฉีดบำรุงต่อเพื่อให้ดอกให้หมากมันเกิดขึ้นใหม่ จ้า บ๊ายบายจ้า ตัวนี้น่ะได้หมากได้ผลแล้ว